สวัสดีครับเรามาก็บอกแล้วนะครับ ที่เจอเมนชั่นแนลวันนี้ เกม The Baby in Yellow เด็กเหลือง ลูกซาตานครับไปดูดีกว่าว่าฉากที่หนึ่งมีอะไรมั่ง โอเค อยากรู้มีอะไร คืออะไรวะ
This is Crown Childcare,
อื ม
the gold standard in babysitting.
นี่เป็นสถานที่ทำงานของ นี่นะ
You have one
อ๋อ ก็คือ
new client message.
เราเป็นพี่เลี้ยง นะ
Oh, hello.
ใช่
I'd like to book a sitter for my little prince.
ดูด้วย อ๋อ
It's for three nights.
ไอเด็ก
You just need to feed him and put him to bed.
ฉันเป็น ปีศาจ
Easy peasy. His bottle's in the fridge.
ที่เด็กใช่ไหม
The address is apartment ten, Euclidean Towers,
แต่ ขอ
ไซส์สี่
เปิดประทาน
and the keys under the plant pot.
เปิดทางให้หน่อย
Take care. Thanks.
โอเคทางมาเปิดแล้ว
ถามอีปาม
ไปดูดีกว่า เผื่อมันมีอะไรในนี้ โอ้เราทำอะไรอ่ะ มันล็อกอยู่โอ้ ห้องนี้ล็อกด้วย แล้วต้องไปทางไหนวะ ต้องไปทำอะไร
ปาล์ม
ดูใต้กระถางต้นไม้
ปาล์มไอ้ ห้องสิบหกอ่ะ
มันมีอะไรอ๋อ
มันไลน์มาบอกพี่แล้วว่า
กุญแจ ไหนลองดูที่มีอะไร
มัน ไม่มีบัญชีโอนพี่ก็เลยบอกว่าให้ไปฝากที่ปาล์มรับแล้วที่ปาล์มรับแล้วมึงจะไปรับได้ไงอ่ะ
เฮ้ย นั่นมัน ไอเด็กนั่นนี่หว่า ไอเด็กนั่น
มันมันกลับถึงหอกี่โมงอ่ะ
เฮ้ยไอเด็กนั่นนี่หว่า ไอเด็กไอเด็กเหลืองไอเด็กเหลืองโต มันมันกินได้ทุกอย่างเลย เอาล่ะอยากรู้ว่าฉากที่หนึ่งมันเป็นอย่างนี้ เราเข้ามาเจอ
มันเลิกงานกี่โมงก็ไม่รู้
เป็ดบ้านี่ ใครเขาให้เอา
มึงมีเบอร์มาปะล่ะมึงโทรไปได้ไหม
เออใครเขาให้ เฮ้ย กำลังพูด
ไม่ไม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้มีน่าจะมีในโทรศัพท์เนี่ยแหละ
พี่เลี้ยงถึงเวลานอนแล้ว ถึงเวลานอนแล้วพี่คิดแบบนั้นเหรอ
เดี๋ยวพี่ส่งมาให้มึงแล้วมึงโทรนัดเลยว่ามันมาถึงหอกี่โมงเดี๋ยวพี่บอก
อืม นี่คืออะไร เออเฮอ
เพราะไม่งั้นน่ะสวนทางกันแน่มึงกับมันอ่ะมึงกลับมามันก็มืด
อ๋อดูโฆษณาเพื่อปลดล็อก เฮ้ยดูดีกว่า ดูดีกว่า
เฮ้ยปาล์มแล้วแล้ว
ดูดีกว่าดูดีกว่า
มึงมีรองเท้าผ้าใบเหลือสักคู่
ดูโฆษณาเพื่อปลดล็อกชุด เชอร์ล็อกโฮม
Discover a better drawing experience in Clip Studio Paint.
ชุดเชอร์ล็อกโฮมมา
ไอเด็ก
ตั้งดู ไอ
Clip Studio Paint
อ่าโฆษณามาเรื่อยๆ
comes with fully adjustable three D models for you to use.
จนกว่าว่า มันจะ นี่อะไรประมาณนี้
Change the body shape to match your characters,
งั้นก็จะดูวิดีโอ
or import poses from photos.
ไปทั้ง คลิปแล้วกันนะ
Once you've decided on a pose, you can add other three D materials and draft your scene.
ก็ วิดีโอจะไม่มี ก็โอ้โห
แต่ว่าพี่ไม่
มันไม่มี ไอดิพินแต่อันนี้
มันไซส์ใหญ่
Clip Studio Paint.
มันไซส์
อ๋อคลิปวิดีโอแผ่น
เออสงสารมันเลยมันมาจาก
ฮัลโหลฮัลโหลขอเล่นด้วย
ให้ ไม่ปิดปิดไปเลยปิดไปเลยโอเค แล้วก็ต่อไปที่เราจะต้องทำก็คืออยากรู้ว่ามันเป็นแค่ชุดเหลืองเหรอวะ
ก็ใช่ไงเออ มันได้ไหมมึงลองลองเดี๋ยวถ้ามันกลับมาลุงลองถามมันดีว่า
อยากรู้ว่าชุดไหนมันดูดีกว่านะ
พี่พี่มีคู่นี้มึงได้มึงมีที่เหลือไว้ใช้ปะล่ะ
เราจะดูโฆษณาไปเข้าปลดล็อกทำไม เอาล่ะจะดูโฆษณาไปเรื่อยๆถ้าจะดูโฆษณาทั้งคลิปไปเลย
เพราะว่าของพี่อ่ะ ไม่แน่ใจอ่ะ มี
โอ้ดูโฆษณาไปเรื่อยจะเพื่อจะได้
สีขาวไม่รู้ว่า มันเป็นของอีเบสเก่าอ่ะอีนั่นมันตีนยักษ์อ่ะน่าจะเกินสี่สิบสองแหละ
อยากดูอยากดูชุดแต่ว่าชุดมันเป็นยังไง อยากดูอ่ะอยากดู อยากดูชุด
แต่พี่ต้องไปดูว่ามันยังมีเหลือที่บ้านป่ะหรือว่ามันเอาไปด้วยก็ไม่รู้
อยากดูชุดโว้ยฉันรู้อยากดูชุด เอาล่ะมาแล
เออเพราะตอน้นี้พี่ไม่อ
ว
ไม่อยู่สองทางไงกูก็เลยยังไม่ได้ดู
โอเค โห น่าดูมัน
อะไรนะ
นี่ไม่ใช่เด็กตัวเด็กชุดเหลืองเลย
อ๋อตัวนิดหน่อยเนี่ยใครอะของใคร
อันนี้ล็อกอยู่ ล็อกหมดเลยเหรอ
ไม่แล้วมึงมีไหมล่ะไซส์ของมันบอกไซส์สี่สิบสอง
เดี๋ยวนะ นี่มัน แมว
ไม่มี
ไอ้นี่มันมันมันตะอิงวะวะ นี่ไอเด็กตัวตลก What day
เหรอมึงลองให้มัน ดูด้วยเผื่อมันจะได้ไม่ต้องซื้อสงสารมันถ้าเราไม่ได้ใช้อ่ะ
อ่า อันนี้รอยอะไร
มึงเออ
อ๋อเอาตัวสลัดใส่ชุดตัวสลัด
ไม่ใช่เพราะว่าเมื่อคืน เมื่อคืนนี้
อ่าโอเค
สี่ทุ่มฝ่ามันไลน์มาถามกูมันแชทมาถามกูว่าพี่เพนคะห้องข้างบนมีคนอยู่ไหมคะกูก็บอกว่าทำไมเหรอคะห้องเต็มทุกห้องนะ
เร็วเร็วเร็วไป ไปดูกันเผื่อมันจะมีอะไรเยอะๆอ่าโอเค ไอ้เจ้าสลัด ไอ้เจ้าสลัดน้อย เอ้เจ้าสลัดน้อย
มีคนอยู่สิมันบอกว่า
เจ้าสลัดน้อยทำอะไรได้นะ
หนูนึกว่าไม่มีคนอยู่ได้ยินเสียงเหมือนทำกับข้าวกินหนูละหิวเลย
โอ้นี่ชักโครกเอ๊ะเดี๋ยวนะ ไหนดูสิ ปิดดิ หัวจะโคกโอ้ยอ้อวะวัดเลย
มันบอกหนูก็ หนูก็พยายาม
คู่
มันบอกอะไรนะเดี๋ยวกูก็จำไม่ค่อยได้มันบอกว่า
ปล่อยไอเด็กนั่นไปแล้วกัน แล้วก็หยิบขวดนมในตู้เย็นมานี่เร็ว
หนูก็ พยายามจะไม่ให้ได้ยินจะประหยัดตังค์ไม่ให้หิวซะหน่อยมันบอกเงี้ย
เอ๊ะ มันอะไรอ่ะ อ๋อ วิญญาณแมว
มันน่าสงสารขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เด็กมานี่มาโอเค เอาน้องวางตรงนี้ น้องตรงไหนอะ น้องนี่เหรออ๋อโอเค
ไม่มันไปทำงาน
ก็ห้องครัว
มันได้งานแล้วอ่าที่โรงงานที่โรจนะน่ะแต่ว่าเขาให้มันไปขึ้นตรงสอหอ
ห้องครัวมันควรจะมีดิ อันนี้มันอะไรเนี่ย อ้าว
มันมันไปตั้งแต่ตีอะไร
ไม่น่าจะโดนว่าหรอกมั้ง ตู้เย็นมีอะไร
อ๋อน่าจะหรือมันไปดูเส้นทางอะไรสักอย่างนี่แหละเพราะว่าเมื่อวานอ่ะมันให้
มีนม มีนม อ่าโอเค น่า
บริษัท โรงงานอ่ะโทรมาหากูถามเส้นทางตรงหออะว่าอยู่ตรงไหน
โอเค เออ ไอเด็กนี่กินแล้วก็ขี้ <laughs> ไอเด็กนี่กินแล้วก็ขี้
เออแต่สรุปมันต้องไปขึ้นตรงสอหออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเพราะไม่มีผ่านหน้าหอเรา
ไอเด็กนี่ เฮ้ยวิญญาณฟรีจะเอาวิญญาณเออ โอเค
มันจะวิ่งเส้นตรง
ไอเด็กนี่กินแล้วก็ขี้ไม่รู้เป็นอะไร
อ่าอะไรนะจีรศาสตร์น่ะเส้นตรงไฟเขียวไฟแดงนั้นน่ะ
เดี๋ยวขอหาแมวก่อนนะ มันมีแมวปะ
มันก็เลยต้องเดินไปขึ้นเออ
ในนี้เอ๊ะ ยังไงเจอแมวแล้ว มีอีกไหม
เออกูก็เออ
มันบอกว่าวิ่งเหรอ
ฮะ อะไรนะ
จะวิ่งยังไง อ๋อไข่เตี๋ย
เออแล้วมันก็เดินนอนอ่ะถ้ามันไม่ใช่แบบเข้ากะถ้ากูก็บอกว่าถ้าเข้ากะ
ลองดูดิฮะ โอเค ตรงนี้โอเคเอา นี่
หนูก็ไปลงแถว
ปลาใส่ไปเลย โอเค
สาธารณสุขเจ้าพรมอะไรก็ได้แล้วก็ขึ้นวินมา
ฉันจะพาน้องไปนี่นะฮะ
กูก็ไม่รู้ว่าโรงงานเขาเข้ากะ
อ่าโอเคพาน้องไป
ยังไงถึงกี่โมงกี่โมงกูก็ไม่รู้เพราะว่าในมันเป็นอ่ะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าเจ้าสลัดน้อยอื
เออ เออมึงก็มองมึงดูดูมันหน่อยแล้วกัน
ม เฮหวังว่าจะ
มันเพิ่งมาจากต่างจังหวัด
ปกตินี่พ่ออ้อม
แต่ดูแวบปะล่ะดูแวบปะล่ะ
เออ เออ แต่พากันไปอยู่นู่น
เหมือนทอมทอม
นั่นไง
เออเออเหมือนเหมือนจะห้าวห้าวใช่ไหมเพราะกูดูโปรไฟล์มันในเฟซน่ะมันเรียนรอดอด้วยเออ
หนีเหรอ แกหนีเหรอ เจ้าเด็ก เจ้าเด็กแกหนีเหรอ เอานี่ไปแล้วก็เอามันไปนอน
ออกประมาณนั้นเออเออมึง
พามันไปนอนใช่ไหม
เออมันเก่งอะดิ
ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะเออ
มันมาจากอะไรก็ไม่รู้อะต่างจังหวัดอะภาคอีสานนั่นแหละไกลอยู่แหละเพราะที่มันโทรมาหากูอะเออมันบอกว่าเนี่ยหนูเพิ่งถึงอะไรสักอย่างจังหวัดอะไรไม่รู้แถวภาคอีสานน่ะ
ไอห้องนี้เปิดได้ เอามีนี่ อะไรเนี่ย กุญแจอะไรไม่รู้ ลองเล่นดูก่อนมาสิน้องเข้าไปในห้องนอนมานอนไป
มันขึ้นรถไฟมา มันอยู่บุรีรัมย์
ไอ้หนูไปนอน
เออนั่นแหละเอออีสานนั่นแหละกูก็จำจังหวัดไม่ได้เออ
ไปไปนอนไปดิ ไปลงมานอน ไปลงมานอนอืมเว้ย
มึงถ้ามึงมีมึงก็
ยังไงวิญญาณฟรี
ไม่ถ้ามึงมี
แล้วก็ อ่านี่ไง
อะไรนะ
นั่งอ่านจ้ะ อ่าโอเค
ทำไมอ่ะ
อ่ ไป
เออมึงอย่าไป
โอ้โหเห็ด
ไม่ใช่ ถ้าเรามีเราก็แบบเหมือน
หมู อืม
ให้เขาไปบริจาคเขาไปถ้าเราไม่ใช้อ่ะแต่เราไม่ต้องไป
น่าจะมีแมวเหมือนมีแมวมาหาเจ้าชาย
จุกจิกจุกจิกกับมันมากอย่าไปให้ความสนิทสนมมาก
เจ้าชายกำลังจะนอนอีกฝั่งหนึ่ง ใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเจอตัวร้ายรับแล้ว
เขามาเช่าหอเราอยู่แต่ว่าแรกๆมันซื้อมาก็ให้ไปเถอะแต่ว่าอย่าไป
เจอ หลายๆอย่างแต่เจ้าชายก็
สุงสิงอะไรกับคน
ทำลายหมด
แต่ว่าถ้าเรามีก็บริจาคเขาไป
ใช่ไหม อะไรประมาณนี้บอก
เออถ้ามึงถ้ามึงดูกันหน่อยถ้า
อ่านี่ไง เขา พาไปดูสวนดอกไม้แมวพาไปดูสวนดอกไม้
ถ้ามันได้กูจะได้ไม่ต้องไปหาที่บ้านเพราะกูยังกลับไปถึงบ้านตาเลย
โอ้แมวพาไป ลุก ลุก
เออ
ลุก
เออมึงโทรมาบอกพี่ด้วยนะมึงอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอเค เฮ้ลุกลุกลุก ใช่
เออ
ลุกลุก
ฮะ
ลุก
เออเออเก็บเท้าให้สะอาดด้วยนะ
น่าจะแค่ลุกลุก
เออนะมึงดูรองเท้าให้มันหน่อยนะ
ลุกแล้วก็ แล้วก็เจ้าชายก็ทำลายทั้งหมด
ว่าถ้ามึงไม่ใช้ก็ไปจากเขาไปเอาที่เราไม่ได้ใช้อ่ะ
ทำไมเราวิ่งหนี ดีกว่าเขาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า
เดี๋ยวมันมีเงินมันก็ไปหาซื้อเองแหละ อ่ะ
แล้วก็
มึงอย่าลืมเก็บห้องสิบหกนะอ่ะเดี๋ยวกูส่งเลขไปให้ลืม
ดอกไม้ดอกไม้ ที่ดอกไม้ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำยังไงเอาล่ะ
อ่ะแค่นี้กูดูเออ เออโทรศัพท์โทรศัพท์ แล้วมึงก็นับมันเลยนะ เดี๋ยวกูส่งยอดไปให้ยอด
ไปดูกันดีกว่า ว่าจะมีอะไรต่อไป
แค่นี้แหละ
อ่ะกดแล้ว น้องบอกว่า ออกจากห้องและปิดประตู นี่ภาพใหม่เหรอ อ๋อ แต่ดูดีกว่า เราพ่อแม่ดูทีวีบนโซฟา เดี๋ยวสักหน้าให้ โอ้ย ดูทีวีบนโซฟา เข้าบนโซฟาสักหน่อยดีกว่าเออ โอ้แสดงว่าไอ้พ่อแม่ของเด็กเนี่ย มันน่าจะแบบสั่งซื้อ ไอ้เครื่องปิ้งขนมปังอ่ะเฮ้อ มันร้องอีกแล้ว มันร้อง ทำไมน้องร้องวะรู้ ไปกล่อมน้องไปไปกล่อมกัน
We are dedicated to ensuring a healthier future for every child.
อะไรวะเนี่ย ไม่อยาก รอแต่ว่ายังไงมันก็ต้องรอ งั้นไม่ต้องรอไปหาน้องกันเลยดีกว่า เนาะทุกคนก็ทำได้ เออรู้ แล้วก็น้อง น้องร้องไห้ใช่ไหมไม่เห็นอะไรอ่ะ งานประตูเปิดเองอีก ทำไมประตูมันเปิดเองอะอะ น้องหาย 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 มาทำอะไรตรงนี้ไอ้ไอ้ตัวสลัดจิ๋ว ไปนอนดีกว่าไอ้ตัวสลัดจิ๋วมึงมีแผลด้วยเว้ย เอ็กไปทำอะไรมาเนี่ย ไอ้ตัวสลัดเอ้ย ไปนอน เออตุ๊กตาที่ตัวน่าจะตัวนี้ อ่ะเอาวางลงไปไปเอาไปนอน ไปให้กันเลยไปดีกว่า เอ้ย นี่จะดู นี่จะดูแต่ทีวีเลยเหรอไม่พกโทรศัพท์โทรศัพท์มาไง เด็ก โทรศัพท์ก็ไม่พกมาอะไรก็ไม่พกมาดูทีวีบ้านคนอื่น ใครเปิด เดี๋ยวนะ ถามอย่างนี้ ใคร เปิด นั่นแหละใครเปิดโอ้โห ใครเปิดกันอีกแล้ว ใครเปิดใครเปิด ใครเปิดอ่าคืนที่สอง <laughs> ดูสิตลกใช่ไหมล่ะ พี่พี่บอกว่าอย่าทำอย่างนั้นไง บทสองจากฉากหนึ่งอะ ไปดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นดู ยิบอ้าวแล้วมันไปไหนวะ มันนั่งอยู่ตรงโซฟา ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนไม่แน่ใจ เอ๊ะมันกำลังนั่งดูดูอะไรอ่ะ ขอดูด้วยคนเดียว กระต่ายหลงทาง คืออะไรวะกระต่ายหลงทาง หน้าประตูล็อกด้วย มันเอาขวดนมไปซ่อน ขวดนม อ่ามาอยู่แถวนี้แสดงว่า อะไรจะกดทำแล้วเฮ้เปิดอีกฝั่งหนึ่งทำไมว่าจะเจอแล้ว What the hell อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะตกลง ไม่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 ครับมีไม่ครับแมว โอเค พี่เก็บเปิดประตูรอฉันเลยเหรอ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เฮ้ยไม่มีไอตัวนั้นแหละตัวจริง อันนี้นะไอกินไปรอที่นั่นก่อนเลยอะไปรอเลยอะ ไป ฟุบ อืม ไอ้นี่มันดื้อไปไหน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 เออมาไปไหน อ่ามันเป็นเรื่องของ เอออย่าเนียนฉันเห็นแก อย่า ไอ้นี่มานี่มานี่ไปไหน เข้าไปในห้องนอน ล้อเลียนฉันเหรอ ล้อเลียนฉันเหรอ ไอ้ไอ้พ่อ แกล้อเลียนฉัน เฮมาติดเอ๊ะนี่ไงน้องเฟซ ห้องคุณแม่ห้องนักห้องห้องคุณแม่แสดงว่าคุณแม่เป็นนักวาดรูป เออห้องต่อไปไม่ทำอะไร ให้ทำร้านขายขนมปังก็ได้ไม่ต้องมาทำ อันนี้ก็ได้ โอเค เปิดได้ยังวะ เฮ้ยไอ้กล่องของเล่น โอ้ยกา อืมไม่มีต้องเอาไปใส่ให้น้อง น้องเอาไปใส่โอเคไปลองกัน นี่ ไอ้หมอหมอ แม่แกจะแกล้งฉันอย่างนี้ใช่ไหม แล้วแกจะแกล้งฉันอย่างนี้ไปไปไป เอาล่ะถ้าจะเอาแกไปอันนั้น ห้องนี้เปิดไม่ได้อะ อ๋อเปิดได้อยู่แล้วเนี่ย ฉันเปิดเมื่อวานเมื่อวานฉันเปิดแล้วมันจะ เฮ้ย หมวยกา หมวยกาอยู่ก็มาตรงนี้ ลงไปไปปิดประตูไป ตามลงไปนอนอ้าวผิดที่ระวังระวัง ระวังหน่อยก้มดีกว่าก้ม หยิบน้องเลย ทำไมหยิบน้องไม่ได้วะ อ่าหยิบน้องดิ ตามหาหนังสือและนั่งลงโอเค
อีปาล์ม โทรไปถามกัญญาน่าจะมีบอกมีมีช่วยหน่อยมันเพิ่งได้งานค่ะสงสารมัน
อ่าโอเค อ่านกันน้องอยู่ตรงนั้นเอาโอเคมา
ก็ไลน์บอกเออบอกอีปาล์มว่าเออเดี๋ยวกูบอกมันว่าเดี๋ยวพี่ปาล์มเขามีเดี๋ยวพี่ปาล์มเขาเอาไปให้
อู้ เรื่องนี้จะฉาย ตุ๊กตาขี้กลัว ตุ๊กตาขี้กลัว
มันบอกขอบคุณค่ะพี่เพชร
ตุ๊กตาขี้กลัวเข้าไปในปราสาทของไอเด็กนี่ใช่ไหม นี่น่าจะเป็นไอเด็กนี่น่าจะเป็นประตู
ผ้าใบอะไรก็ได้ใส่โรงงานให้ใส่
อ่าโอเค หลังจากนั้น เขาก็ไม่รู้เรื่องว่าเราทำอะไรได้เวลาเล่นแล้ว
ปาล์มบอกว่า ถือกีตาร์มาตัวด้วยแหละแบบห้าวๆหน่อยอ่ะ
ได้เวลาเล่นแล้วเหรอ เว้ยเขาตามเอาเอ๊ะ what the hell
ปาล์มบอกว่าแต่หนูว่ามันเก่งนะ
อะไรอีก น้องตามอะไรน้องตามอะไรตามอะไร
มันมาได้ถึงขนาดเนี้ยจากบุรีรัมย์
โอเคก็ได้ วางตุ๊กตาที่ถูกต้องในเตียง
ได้งานแล้ว
เอาไป อันนี้ไปกิน
เด็กอายุสิบแปดเองสักมันกล้ามาได้ไงวะ
อร่อยอร่อยเกิน อ่ะ เยี่ยมมาก
มันกล้ามาได้ไงวะ
เล่าต่อเล่าต่อโอเค
สิบแปดเองอ่ะ
โอ้
เออ
ทำไมมันฮุบ
สิบแปดนี่จบมหกใช่ไหม
ฮุบ ฮุบมันต้องเป็น จัมกระโดดแต่อันนี้โดดจะเป็นว่าฮุบ
สิบแปดมหกสิพอยต้าสิบเจ็ดปวชสองอ่ะ
ฮุบ ฮุบอ่ะ
ถ้าเท่ากับมห้าถูกปะล่ะ
อ่าโอเค เล่าต่อเล่าต่อครับ
โอ้ยนางสาร
โอ้ my god มันโคตรจะแปลกเลยอ่ะ อ่าโอเคโอ้โห โอ้โห เจ้าชายจับตัวไม่ได้ ฮะ what the hell เฮ้ย นั่นคือ เท้ากับอะไรนะ เท้ากับมือใช่ไหมคะเมื่อกี้เท้ากับมือใช่ไหมที่ตรงนั้นอ่ะโอเค ก็ได้ ไอ้แกะที่อยู่สู้เยอะไงวะ โอเคเอาแบบไปปิดประตูแน่ไม่ใช่ โต๊ะเรา โต๊ะเราจีโต๊ะเราจี พักผ่อนบนโซฟา ก็ใครมันเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้แล้วฉันไม่เปิด มาก่อนหน้านี้เอาละไปดูกัน อ่า นั่งดีกว่า เออ ใครอยู่ที่ประตู มีคนอยู่ที่ประตูใครมากดกิ่งหน้าบ้าน อ๋อไอ้นี่ก็คือ เออใช่นี่ว่ะ มันคือ ไอเครื่อง ปิ้งขนมปังอันนั้นอ่ะ เอ้ย what the มันไม่ควรจะติดปะได้เวลาดูทีวีแล้ว แล้วก็โยนของของเขาเนาะ โอ้ ดูดูทีวีบนโซฟา ทีโอ้ยเอออะไรอ่ะ นี่คืออะไรข้างหน้ามันเป็นเหมือนลูกกระตาแล้วก็เป็นคน ที่มีหัวเป็นลูกกระตามันคืออะไรวะอยากรู้มันคืออะไรเออนอนไปแล้ว นอนไปแล้วรอบนี้เรานอนหรือเปล่า No วุ่นวายยิงเลยอยากให้มีตั้งนานแล้วไปหาโหลดเองอะไรไม่รู้ พี่เลี้ยงตาที่สวัสดิ์ฝันดีนะ น้องน้องจะโชว์อะไร ก็โชว์กับอื่นนั่นแหละไปดูดีกว่าว่ามีอะไรในนี้เออ ไอเด็กมันนอนอยู่ดูทีวีบนโซฟา สลับช่องสลับช่อง เฮ้ยสลับช่องเอ้ยหมด ไม่ใช่นี้ดิ ว้าโน่ใครมันเปิดดู โหวัดสิ นี่ละใครมันเป็นคนดูเราก็มาทดสอบน้อง ไปกล่องน้อง น้องอยู่ในนี้เหรอ เออเออ เอา เอาเดี๋ยวห้องก็ปิดประตู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันไม่มีไฟแล้ว อันนี้ห้องนี้ไม่มีไฟเพราะมันเป็นห้องเด็ก ฮะ หาขนมปังชีสกินไหม เอาสิเอาขนมปังชีสกิน เปิด แบะเข้าไป อ่าโอเคขนมปังมีไม่จำกัดฮะ เราใส่ได้รัวๆชีสไปสองอัน แล้วก็ที่เขาเรียกว่า แฮม ไม่ มันคือเนื้ออะไรสักอย่างอ๋อแฮมจริงด้วย พูดถูกแล้วเดี๋ยวทางเรา แล้วเราค่อยปิดขนมปังฝัง
อ๋อเฟซ
อ่ะโอเคเฮ้ยเหมือนพระอาทิตย์เลย
พวกเรียวอ่ะเขาห้าม
อ่ะปิด
ไอ้นี่
โอเคไป
จับปลาน่ะ
ไปละไปละอืมนั่นแหละ
จับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแล้วโอ้ What the hell
ปลาแล้ว
ก็น้องสิเจ้ามอนสเตอร์ โอ้ฉันไม่ใช่ มอนสเตอร์สิ เฮ้แล้วถ้าฉันหยิบล่ะ โอ้ เดี๋ยวแต่ฉันมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ตอนนี้ใครเข้าห้องน้ำเยอะสุดเนี่ย
ก็น้องของเจ้ามอนสเตอร์ แล้วขวดนมไปไหน
โอ้โหนี่
ไม่รู้อะ แต่มันจะโอ้โห
เตอร์ ที่แม่พูดนะเดี๋ยวพูดกับพ่อก่อนต้องช่วยกันบังคับนะจ๊ะ
อย่างนี้เลยอะ เออ โอเค
อาบน้ำเช้ากับอาบน้ำก่อนนอน
อ่า โอ้นี่ ไงตรงนี้ตรงนี้
เม็ดเต็มหลังลูกเลยดูมั่งก็ได้
อืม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 โอ้โห
เม็ดแบบว่าไอ้นี่อะนะแล้วก็พออาบน้ำเสร็จน่ะ
ตรงนี้ไม่ใช่นี่หว่าแล้วก็ ตรงนี้
ขึ้นเต็มตัวเลยนะแม่ทาให้เนี่ย
แล้วก็ ไม่ มาผิดทางแล้ว มาผิดทางแล้ว น่าจะตรงนี้อ๋อใช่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 แล้วก็ ลองไปดูดีกว่าเผื่อมีอะไรเยอะแยะ โอเค มาเลยมามา โอเค อืมอืมอืม ไปตรงไหนวะเดี๋ยวนะ ทางไหนวะตรงนี้มีไก่ ทางไหนมันไปได้มั้งเนี่ยสับสนไปหมดแล้วตรงนี้ไปได้ไหม น่าจะไปตรงนี้ ว่ะเฮ้ยยังไง นี่น่าจะเป็นห้องน้อง เนี่ยอะ นี่มันเป็นห้องที่ โอ้โห ออกไปทันไหมเนี่ย ออกไปได้วะออกไปได้ออกไปได้ เอามาให้แล้วเอามาให้แล้วเอามาให้แล้ว หยิบน้อง พาน้องไปที่โต๊ะเปลี่ยนนะ มันขี่แหละ รอบนี้ลงชักโครกเลยนะ เปลี่ยนก็ได้ นั่นมันไม่ลงให้เพื่อน ยกโหชักโครก อ่ะ อะไรคือต่ำกว่าวะ ไม่รู้อะไป อ้าว น้องจะรู้นี่ อ้าว what the อ้าวนี่มันเหรอเนี่ยเฮ้ย มาแล้วโอเคโอเคอ่ะมาแล้วโอ้ my อะไรวะ อืม ตามที่เห็น มาดิโอ้โห โอ้โห มีมองนี้ด้วย ออกไปทันไหมเนี่ยตอนเนี้ย จะไปไปเออ no no ต้องให้เขาสิบสองถึงจะนี่ได้ ต้องไปทุบกระจก ทุบกระจกทุบนม ไอ้ที่เจ้าตะแกไม่เอาทุบ คือ emergency emergency ไอ้หนูมาแล้ว เอายันนี่ไปกิน ไป เออนั่นแหละอือพาไอเด็กนี่ไปนอน เดี๋ยวนะ อืม นี่มันมือปีศาจเหรอ ไปก็ได้ ไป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 ดีกว่า ลงไปเออเออ อะไรวะ เมียวโฆษณาเมียวโอเค ยินดีต้อนรับ เออ วัด อ่านหนังสืออย่างนั้นเหรอ
ต่อผ้าถูมือไปด้วย
อ่ะเจ้าชายกับเจ้าแกะ
ไอ้ไอ้เช็ดมืออะเยอะเลย
ทำไมต้องเรียกคำว่าเจ้าอ่ะโอเคอ่านก็ได้
มันมี
เข้าไปแล้วออกทันปะวะ ไม่มีทางให้ไปด้วย ไม่มีทางให้ไปด้วยเป็นไงล่ะ เป็นไง ไปนอนไอ้หนุ่มไปนอน โอเค อันนี้ก็อ่ะ เออ เอาไม่เอาด้วย ไม่เอาด้วยอืม โอเคเอาไปอ่ะโอเค โอเคโอเคนั่งลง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  โอเค อ่านกัน ทุกคนจะอ่านหรือเปล่าเธอแล้วก็ เหมือนว่า ยามคืนจะใช้บนเตียง ผมไม่รู้อะอยากรู้ว่ามีอะไรต่อไป นี่เจ้าชายเริ่มมาแล้วข้ากระหายข้าสกปรกข้าเหนื่อย เออแล้วต่อไปมันคืออ้อ โอเคฮะ โอ้โหโอ้โห มาเต็มเลยเว้ยโอเค โอเค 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 นี่มัน ใช่ไหม นี่ใช่หรือเปล่า โอ้ไอเด็กนี่ มันบ้าไปแล้ว ฉันไม่รู้จะทำอะไรกับมันดี ฝันดี อืม ถ้าไม่คิดว่ามันเป็นดรีม หรือความฝัน แสดงว่ามันต้องมีอะไร